โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะผู้ชมนะวันนี้ก็มาลุยกันที่ Fall of Olympus นั่นเองนะผู้ชมนะอยู่ค่าย พี พี นั่นเองนะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ กูเอาจริงแล้วมา เกลือไปหลายคลิปมากก็เดี๋ยวลองดู ในงบ สามพัน นะผู้ชมนะ Olympus นี่เป็นเกมใหม่นะผู้ชมนะก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับผม bet ขั้นต่ำก็น่าจะ หนึ่งบาทอยู่แล้วนะผู้ชมนะเป็นที่คุ้นเคยนะครับผม ตอนนี้เราก็ไม่เกิน bet ห้านะผู้ชมนะก็จะเล่นอยู่ที่แค่นี้นะครับผมก็เกินก็ได้ bet สิบก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีการซื้อหรือว่าซื้อคูณซื้ออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะผู้ชมนะนี่ครับเห็นไหม มันแล้วแต่ราคานะครับถ้าเราจะเลือกที่จะเอาแบบเต็มๆเลยนะผู้ชมแต่แนะนำผมให้กลางๆนะครับให้ซื้อกลางๆโอเคสุดเดี๋ยวผมไปเต็มๆเลยดีกว่าถ้างั้นจะลองให้ดูนะครับปั๊มเพราะว่าต่ำๆก็คือตรงกลางก็คือ bet ห้าสิบนะผู้ชมนะปะสองพันห้าครับผู้ชม bet ห้านะครับ ซื้อคูณได้เลือกคูณได้โอ้สี่ตัว แต่สี่ตัวนี่ดีกว่านะแต่ว่าหกตัวนี่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะโอเคเยอะกว่าสี่ตัวนี่ก็สิบรอบแต่ถ้าหกตัวก็ยี่สิบรอบนะครับผม แต่ดูว่าจะโอเคป่ะนะแต่ขั้นต่ำก็คือ bet ห้าสิบไอ้คูณห้าสิบนะ ถ้าลงก็คือนี่ขั้นต่ำครับ อุ้ยเอ้านึกว่าจะไม่แตกสีเขียวไหลต่อไหมลูก โอ้โหเอ้ยเขียวไหลต่อ เอ้ยสีเหลืองอยากได้สีเหลืองอะสีเหลืองไปดิสีฟ้ามาลูกสีฟ้าเออมาดิคูณอะไรคูณร้อยกว่ามา มาดิคูณร้อยกว่าครับมามาสามพันห้าคุ้ม ไม้แรกคุ้มครับ คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม คูณร้อยยี่สิบห้านะผู้ชมนะเมื่อกี้เนี่ยคือขั้นต่ำอ่ะมันคูณแค่ห้าสิบนะเห็นไหมคือมันจะมีตัวคูณแบบรอจังๆอยู่แล้วก็คือแบบ ถ้าทุบทีนึงก็ไม่ต่ำกว่าคูณห้าสิบนะครับบอกไว้ก่อนเกมนี้เป็นเกมใหม่เกมมาใหม่นะผู้ชมนะ โอ้ไหลไปโอ้สวยครับผู้ชมไม้เดียวน่าจะได้จบนะครับ บอกเลยจบแน่นอนไม้เดียว สามพันห้าครับตอนนี้ไล่มาแล้วผู้ชมเหลือหกรอบครับดูจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะผู้ชมนะ จะมีการทุบการอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ กำไรไม่เยอะแต่คือแนะนำเกมอย่างเดียวนะครับผม แนะนำเกมอย่างเดียวนะครับอ้าวได้ scatter อีกห้ารอบนะ ได้ scatter อีกห้ารอบเป็นไงครับ เออสวยฟรีในฟรีไปลูก ขอเน้นๆ โอ้โห อยากได้คูณอีกอะ คูณห้าสิบมาก็ได้ไหม ถ้าจะทุบก็คือห้าสิบอยู่แล้วนะขั้นต่ำมัน แต่เมื่อกี้แบบคูณ เยอะมากนะผู้ชมนะคูณร้อยยี่สิบเจ็ดนะ ไอ้ทุบมาอีกแล้วครับทุบโอ้โหคูณห้าสิบทุบมาอีกแล้วทุบมาอีกแล้วทุบมาอีกแล้วแต่ ห้าร้อยครับ <laughs> ตัวแตกมันน้อยมันตัวตัวตัวถูกมันแตกไงมันไม่ใช่ตัวแพงนะผู้ชมนะ อันนี้จะจะแตกหนักแตกน้อยเอก็ขออภัยไปด้วยนะผู้ชมนะอันนี้คือแนะนำเกมอย่างเดียวนะครับผมว่าคูณมันมายังไงยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถกำหนดคูณได้เองนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปลุยต่อเลยห้ารอบครับ กำไรพันห้าเองตอนนี้ ไม่เยอะมากนะครับ นี่ทุบมาอีกแล้วเท่าไหร่ อุ้ยคูณเจ็ดสิบห้าแต่แม่ง มันไม่แตกอ่ะคูณเจ็ดห้ามาครับผู้ชมนี่คูณเท่าไหร่อีกแตกไหมโอ้คูณห้าสิบไม่แตกโอ้โหเป็นไงการทุบคูณผมว่าทุบได้ดีนะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เกมนี้นะผู้ชมนะ ถึงจะไม่เวอร์วังอลังการมากแต่ก็สนุกนะครับผู้ชมคลิปนี้ก็สามารถกำหนดคูณได้ตั้งแต่คูณห้าสิบตั้งแต่คูณสิบคูณอะไรสามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับผู้ชมนะก็อยู่ที่แล้วแต่ bet bet นี่ก็คือขั้นต่ำหนึ่งบาทก็แล้วก็สามารถซื้อได้ในตาม step ที่เรามีนะผู้ชมนะก็คือเลือกคูณได้สบายใจนะครับสำหรับโอลิมปัสของเราก็โอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปนะครับ